สวัสดีครับ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านโคกสมบัติอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มาปลูกตะไคร้ตั้งแต่เช้านะครับ เอาตะไคร้ที่เราปลูกไว้กินแล้วมันกินไม่ทันมันมีเยอะ ก็เลยเอามาขยายพันธุ์ ไว้ในพื้นที่ที่ ยังว่างอยู่นะครับ ก็วันนี้ใช้พื้นที่ ปลูกไปได้ประมาณ100ไม่ใช่สิ216 หลุม ก็ใช้พันธุ์ตะไคร้ไป216 ต้นนะครับ จากตะไคร้ ที่เราปลูกไว้3กอ 3กอก็มาจากตะไคร้3ต้นนะครับ ก็ ปลูกโดยไม่ได้ ทำอะไรก็อาศัยฟ้าฝนแดด ที่ได้จากธรรมชาตินะครับ จะทดลองดูว่า ปลูกไปแล้วจะได้ผลยังไงบ้าง ฝุ่นหรือปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่ ทำไปเก็บข้อมูลไปนะครับ อย่าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพราะว่าเห็นว่าทำครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรอีก ง่ายดีนะผมว่า วันนี้มาปลูกระยะ50 คูณ 50 เซนนะครับ เมื่อ2 วันก่อนที่เริ่มปลูกนั้น ปลูกระยะ80 คูณ 80 เซนแต่ว่า ระยะ50 เซนคูณ 50 เซนนี้ใช้ ตะไคร้หลุมละ1ต้น ระยะ80 คูณ 80 เซนใช้ตะไคร้หลุมละ2ต้น อันนี้เป็นตะไคร้ที่ปลูกเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ปลูกระยะประมาณ80 เซน แต่ใน1หลุม เสียบตะไคร้ลงไป2ต้นนะครับ ห่างกันประมาณ10 เซน10 เซนนะครับ ก็ทดลองดูว่า มันจะต่างกันยังไงนะครับแต่ที่ปลูกไปเมื่อเช้านะครับด้านนี้ ผมปลูกระยะประมาณ50 เซน50 เซนคูณ 50 เซนนะครับ แต่ใช้ตะไคร้1ต้น ต่อ1หลุม นี่ครับ เห็นไหมครับเมื่อเช้าปลูกไป216หลุม ก็แป๊บเดียวเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย ตอนเช้าๆ ก็ทดลองดูนะครับว่า จะเกิดผลยังไงบ้าง บางหลุมใช้ตะไคร้ที่ ตัดแต่งแล้วก็ไปชำจนออกรากแล้วปลูกบางต้นก็ ขุด บางหลุมก็ขุดตะไคร้ขึ้นมาแล้วก็ สับๆรากแต่งนิดหน่อยแล้วก็ปลูกเลย ยังไม่มีรากบ้างมีรากเก่าๆติดมาบ้างนะครับ ก็ลองดูว่า หลายๆวิธีที่เราทำลงไปจะเกิดผลยังไงนะครับ ดินก็เป็นดินบนทรายเมื่อก่อนทำนาก็ไม่ค่อยได้ผล แปลงนี้ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ ตอนนี้อาศัยฟ้าฝนแล้วก็ แสงแดดจากธรรมชาติอย่างเดียว ก็อยากสะสมพันธุ์ขยายพันธุ์ไว้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีสัก1 ล้านกอก็น่าจะดี ในอีกวันข้างหน้านะครับ ถ้ามีที่ก็จะขยายเสียบไปเรื่อยๆ <laughs> ลองดูนะครับ ง่ายมากปลูกตะไคร้ กำลังสนุกกับตะไคร้นะครับ ขอบคุณครับ